อนาวิจานังอุติมนุสดามังอาภุตะเนนะมะเนนะตัสสะมุตสังริยาอิติจนามิอิติปัสมิจิตโตวะเปเรสเมนะสมกะหิมะตวะสมกะหิมะโนวะอปโนสุปฏิปติมะเตยอาจานิโนสวะวัชันตานังเยสังปัสสานิมุตมุตวิลาปิเนตระอภิมานะอยังติ
ผมรู้สึกดีใจที่ได้เห็นท่านพระอาจารย์ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง มาครั้งนี้ผมก็รู้สึกว่าท่านได้พูดภาษาไทยได้ชัดเจนแล้วก็ฟัง เข้าใจดี ผมได้รู้จักท่านมาก็พอสมควรครับ โดยเฉพาะท่านเป็นพระชาวต่างประเทศแล้วท่านก็เข้าใจการเจริญสติปัฏฐานในแนวทาง ที่ที่อาจารย์จินได้ได้สอนอยู่ท่านรู้สึกว่าท่านได้เข้าใจลึกซึ้ง ผมเองก็ดีใจที่ได้พบท่านวันนี้ วันนี้ผมอยากจะเรียนถามท่าน เรื่องสติปัฏฐานนะครับ คือ เรื่องสติเกิดหรือไม่เกิดนั้นก็พอจะทราบได้เนื่องจากว่า ผมก็สามารถที่จะเปรียบเทียบได้ว่า ในระหว่างที่มีสติกับหลงลืมสตินั่นก็รู้สึกว่าจะต่างกันก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นสติที่เกิดขึ้นแต่ว่าเท่าที่ปฏิบัติมาก็หลายปีก็ยังไม่ ก็ยังไม่เกิดปัญญาเลยผมเข้าใจว่าผมจะโยนิโสมนสิการไม่ถูกต้องหรือยังไงท่านช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ คือเกิดสติแต่ว่าปัญญารู้สึกว่าจะไม่เกิดครับ
สติที่เกิดขึ้นรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ ทนอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ของถาวรไม่เที่ยง เมื่อมีเหตุปัจจัยให้สติเกิดขึ้นระลึกรู้เมตตา สตินั้นต้องดับไปเหมือนกับเมตตาที่ดับไปเพราะว่าสติไม่ใช่ตัวตนเหมือนกันเป็นนามธรรมอีกชนิดหนึ่งไม่ได้ทำหน้าที่ สงสารใคร ทำหน้าที่ไม่หลงลืม ตั้งแต่เกิดมา คือยังไม่เคยอยู่ปราด สภาพรู้นั้น ชินกับสภาพรู้นั้นมากจนกระทั่ง อยากรู้นามธรรมคล้ายๆกับว่าเป็นของแปลกเหลือเกิน อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ไปหาคิดดูแต่เดี๋ยวนี้กำลังทำหน้าที่ กำลังรู้สิ่งที่กำลังปรากฏซึ่งไม่ใช่เราแต่เราคิดว่าเป็นเราคิดว่าเข้าใจแล้ว เมื่อการรู้ในขณะนี้เป็นเรานามธรรมอยู่ที่ไหนก็ต้องหา นี่เรียกว่ามองข้ามจริงๆมองข้ามสิ่งที่ อยู่ใกล้ชิดที่สุดกำลังทำหน้าที่รู้ สีจึงสีจึงปรากฏได้ทำหน้าที่ นามธรรมอีกชนิดหนึ่งทำหน้าที่รู้เสียง ทำให้เสียงปรากฏได้ เสียงจึงปรากฏได้จึงกำลังปรากฏอยู่เดี๋ยวนี้เพราะสภาพรู้มีอยู่ ความจริงไม่ใช่ของไกลหรือว่าของยาก แต่เข้าใจผิด
ครับผมผมก็ว่าผมเข้าใจผิดเพราะว่า
มอง
จะว่าไม่มีก็ไม่ใช่ความจริงมีครับสภาพรู้นี่นะถ้าถ้าเราไม่รู้มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะว่าได้ยินได้ยินต้องมีแน่แต่ว่า มันมันก็แปลกได้ยินก็มีเห็นก็มีนะฮะความจริงเราจะปฏิเสธไม่ได้ว่าสภาพธรรม คิดตามเหตุผลนะมีแน่นอนครับ
ที่หนังสือเล่มนี้ ไม่เกิดความรู้สึกที่หนังสือว่ามีนิ้วกำลังจับเราอยู่ เพราะว่ามีมีแต่รูปธรรมนามธรรมไม่เกิดที่หนังสือ หนังสือไม่รู้สึกอะไรไม่เห็นอะไรไม่ได้ยินอะไร ไม่รู้เรื่อง เป็นรูปธรรมล้วนๆแต่ละอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แต่เดี๋ยวนี้ สภาพธรรมกำลังปรากฏอยู่ เพราะว่าไม่มีรูปธรรมอย่างเดียว ที่ สิ่งที่เรายึดถือว่าเป็นเรา มีนามธรรมด้วย จึงมีอารมณ์ต่างๆกำลังปรากฏอยู่
ครับเพราะถ้าคิดตามเหตุผลมันมีครับ ถ้าคิดตามเหตุผลนะฮะผมผมผมเข้าใจเรื่องตามเหตุตามผลว่าว่ามี แต่ว่าต้องมาคิดซะก่อนมันถึงจะเข้าใจครับ
แน่นอนโยม แน่เมื่อกี้นี้ไม่มีเดี๋ยวนี้มีเดี๋ยวนี้ไม่มี นี่ไม่ใช่ลักษณะของตัวตน เป็นลักษณะของของจริงซึ่งมีอยู่ ลักษณะของตัวตน เป็นลักษณะที่เราคิดขึ้นมา เป็นลักษณะที่ไม่มีจริงเพราะว่าไม่มีอะไรที่เมื่อกี้นี้มีเดี๋ยวนี้มีแล้วก็ยังมี ไม่มี สิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏในขณะนี้เป็นของใหม่อาศัยของเก่าจึงเกิดขึ้นได้เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเป็นของใหม่ซะแล้ว ผู้ที่เจริญสติปัฏฐานไม่หลงไม่เข้าใจผิดในสงการสภาพธรรมที่ทำหน้าที่สงสาร ในขณะนั้นถ้าเกิดสติจะรู้ลักษณะของ สภาพธรรมที่เรียกว่ากรุณาถ้ากรุณาเกิดขึ้นหรือเมตตาถ้าเมตตาเกิดขึ้นค่อยๆเข้าใจ ถ้าเป็นผู้เริ่มต้น ก็ต้องไม่เข้าใจชัดเจนแต่กำลังศึกษาเพื่อที่จะเข้าใจชัดเจน ถ้าเกิดสติระลึกรู้นิดเดียว แล้วสนใจที่จะคิดถึงเรื่องสิ่งที่ คิดว่าเมื่อกี้นี้ปรากฏ ก็หลงลืมสติอีกแล้ว ติดเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เราคิดว่าเมื่อกี้นี้ปรากฏเกิดขึ้น หลงลืมสติอีกแล้ว ไม่ใช่ทางที่จะรู้สภาพธรรมที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ถ้าต้องการรู้ตามสติแบบต้องการคิดต้องการให้แน่ใจ ผู้ที่แน่ใจคือพระโสดาบันไม่ใช่คนอื่น จะให้แน่ใจก่อน ไม่ได้ ขณะที่พิจารณาเพื่อที่จะให้แน่ใจคือต้องการคิดถึงสิ่งที่เมื่อกี้นี้รู้สึกว่าปรากฏเป็นอะไรบ้าง ก็ หลงอีกแล้วคือ เสียโอกาสที่จะรู้สภาพธรรมที่เกิดขึ้นในขณะนั้น เพราะว่าลืมจุดประสงค์ ต้องการคิดถึงเรื่อง สภาพธรรมแทนที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมอีกสภาพธรรมหนึ่งที่เกิดหลังจากสติดับไปแล้วเมื่อกี้นี้ สติที่เกิดขึ้นรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ ทนอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ของถาวรไม่เที่ยง เมื่อมีเหตุปัจจัยให้สติเกิดขึ้นระลึกรู้เมตตา สตินั้นต้องดับไปเหมือนกับเมตตาที่ดับไปเพราะว่าสติไม่ใช่ตัวตนเหมือนกันเป็นนามธรรมอีกชนิดหนึ่งไม่ได้ทำหน้าที่ สงสารใคร ทำหน้าที่ไม่หลงลืม โยมเองก็พอจะเดาได้ไหมพอจะรู้ได้ไหมว่าทำไมเจริญสติได้แต่ปัญญาไม่เกิดโยมคิดอย่างไร โยมวินิจฉัยอย่างไร เคยพิจารณาหรือเปล่าถ้าไม่เคยพิจารณาไม่รู้จะจะแก้ปัญหานี้ได้เมื่อไหร่ เพราะว่าตัวเองก็ต้องพิจารณาด้วยไม่ใช่ว่าคนอื่นจะพิจารณาให้อย่างเดียว ถ้านานแล้วโยมรู้สึกว่าเกิดสติบ่อยหรือว่าเกิดสติบ้างแต่ปัญญาไม่เจริญเพราะเหตุไรโยมต้องพิจารณา โยมต้องมีความคิดบ้างในเรื่องนี้ มีไหม เพราะอะไร ปัญญาไม่เจริญ
ผมเข้าใจว่า สติเกิดจำนวนครั้งที่สติเกิดนั้นน่าจะน้อยไปถึงทำให้ปัญญายัง ยังยังไม่เกิดหรือว่ายังไม่มากพอ ขณะที่สติเกิดนั้นปัญญาก็ต้องเกิดตามหรือว่าสติเกิดอย่างเดียวก็ได้หรือว่าเมื่อเกิดสติแล้วจะต้องเกิดปัญญาทุกครั้ง อย่างไหนที่จะถูกต้องกันครับ
โยม คอยปัญญาเกิดหรือเปล่า
ผมคิดว่าผมยัง ยังไม่น่าจะเกิดปัญญาขั้นขั้นภาวนานะครับ
แต่แต่คอยคอยปัญญาเกิดหรือเปล่าคือ
ผมว่าก็น่าจะก็คงอยากจะให้ปัญญาเกิดเหมือนกันครับ
แล้วก็ปัญญานั้นถ้าเกิดแล้วจะมีลักษณะอย่างไรจึงจะรู้ว่าปัญญาเกิดแล้ว มีลักษณะปรากฏเป็นอย่างไรจึงจะบอกได้ว่าอ๋อ นี่คือปัญญาเกิดแล้วจะเป็นอย่างไร
ก็ตาม ปัญญาขั้นแรกคือปัญญาที่รู้ความแตกต่างระหว่างนามธรรมกับรูปธรรมใช่ไหมครับ
เชิญพง
ผมก็ได้ได้เจริญสติมาก็นานพอสมควรแต่ผมก็ยังคิดว่าผมยังไม่สามารถที่จะแยกนามธรรมรูปธรรมออกได้
เจริญพลโยมไม่สามารถแน่นอนแต่ปัญญาที่เจริญมา ถูกต้องสามารถที่จะแยกนามออกจากรูปได้ ตามเหตุปัจจัยตามเหตุผล แต่ ถ้าโยมคอยญานามรูปปริเฉทญาณะเกิด รู้สึกว่าจะต้องคอยนานแล้วก็อาจจะผิดหวังเพราะว่า เริ่มต้นไม่ใช่ว่าจะจะรู้ว่ากำลังเจริญปัญญาเพราะเกิดรู้ นามธรรม แยกออกจาก นามธรรมแยกออกจากรูปธรรมได้แล้วนี่เป็นญาณะเป็นขั้น สูงซะแล้ว คือเป็นเรื่องเริ่มต้นจริงๆเพราะว่าไม่ใช่มหาวิปัสสนาแต่ไม่ใช่ปัญญาธรรมดาอยู่แล้วรู้ชัดแล้วเป็นญาณะ ผู้ที่เจริญปัญญาที่จะเกิดญาณะเพราะว่าปัญญานั้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นปัญญาของผู้นั้นยังไม่ถึงขั้นที่จะรู้ชัด เพราะฉะนั้นผู้ที่เริ่มเจริญสติปัฏฐาน ที่เข้าใจจุดประสงค์คือเจริญปัญญาพิจารณาลักษณะที่กำลังปรากฏต้องเข้าใจด้วยว่า ปัญญานั้นที่เริ่มต้นยังไม่เป็นนามรูปปริเฉทญาณะจะมีลักษณะเหมือนนามรูปปริเฉทญาณะไม่ได้จะรู้ชัดเจนในลักษณะของนาม ว่าไม่ใช่รูปรูปไม่ใช่นามชัดเจนไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคอยปัญญาประเภทนี้แล้วก็คิดว่ายังไม่เกิดเพราะฉะนั้นแสดงว่าปัญญายังไม่เกิด ก็ไม่ถูกเพราะว่าปัญญาที่จะเกิดเริ่มต้นไม่ใช่ญาณะ ต้องเป็นปัญญาที่ เข้าใจไม่ชัด
ครับหมายความว่าถ้าหากว่าเป็นปัญญาขั้นเห็นความแตกต่างของนามรูปนั้นเป็นปัญญาขั้นสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ไม่ไม่นะ
ก็ก็เรียกว่าสูงเพราะว่าชัดแต่ความจริงไม่สูงเท่าไหร่เป็นเริ่มต้นแต่ชัดเป็นญาณะ ปัญญาที่เราเจริญขึ้นให้เป็นญาณะก็ยังไม่ได้เป็นญาณะแต่เป็นปัญญาเหมือนกันเป็นปัญญาขั้นหนึ่งแต่ไม่ใช่ญาณะ จึงไม่ทำหน้าที่แยกนามออกจากรูปรู้ชัดในความต่างกันระหว่างนามกับรูป ยังไม่ถึงขั้นนั้น
ครับผมผมก็ยังไม่ไม่ คงจะไม่หวังถึงขั้นนั้นนะครับแต่เท่าที่ปฏิบัติมาประจำวันนั้นเนี่ยผมสังเกตดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่นทางทางหูนะฮะ ทางหู ทางทางโสตทวาร ขณะที่ได้ยินนะครับมีสติเกิดขึ้นนั้นเนี่ย ผมเข้าใจว่า พิจารณาเป็นเสียงน่าจะ พิจารณาง่ายกว่าว่าที่ที่ได้ยินนั้นมันเป็นนามธรรมคือเป็นสภาพรู้ผมว่ามันเป็นสภาพที่ไม่รู้หรือเป็นสภาพรูปธรรม รู้สึกว่าจะพิจารณาง่ายกว่าว่าสิ่งนั้นเป็นรูปธรรม ถ้าจะพิจารณาว่ามันเป็นนามธรรมนี่ ผมรู้สึกว่าผมพิจารณายากแม้กระทั่งทางตาเหมือนกันครับขณะที่เห็นเนี่ยผมคิดพิจารณาว่าสิ่งที่เห็นหรือว่า อารมณ์ที่เห็นนั้นเนี่ย เป็นรูปธรรมรู้สึกจะพิจารณาง่ายกว่าว่าไอ้สภาพที่เห็นนั้นมันเป็นมันเป็นนามธรรมอันนี้
โยม
ท่านมีประสบการณ์ไงบ้างครับ
พิจารณาเป็นเสียงไม่ทราบเป็นอย่างไร คือ หมายความว่าทำให้สิ่งที่ปรากฏเป็นเสียงพิจารณาเป็นเสียง หรืออย่างไร พิจารณาแบบไหนจึงจะเรียกว่าพิจารณาเป็นเสียง
อ่าครับผมผมพิจารณาว่า สิ่งที่เป็นสิ่งที่ปรากฏอย่างหนึ่งทางทางหูนั่นนะครับ ก็ ใช้คำเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตเป็นสิ่งที่ มันสิ่งที่ ก็เสียงทั่วๆไปนะครับผมก็อธิบายไม่ถูกมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะฮะถ้าเราสมมติว่าเกิดเสียงได้ยินเสียงคนพูดหรือว่าได้ยินเสียงรถก็ดีเสียง นกร้องอะไรก็ดีเนี่ยถ้าหากว่ามีสติเกิดขึ้นเนี่ยจะพิจารณาว่ามันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งจริงๆอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าจะมาพิจารณาว่ามันเป็นนามธรรมคือสภาพที่รู้หรือว่าสภาพ ทางทางวิญญาณอะไรเงี้ยผมผมเข้าใจยากกว่าอันนั้น เนี่ยถูกต้องหรือเปล่าไม่ทราบ
ก็นามธรรมละเอียดกว่ารูปธรรม แล้วก็มักจะมองข้าม เดี๋ยวนี้ขณะนี้ นามธรรมมี นามธรรม ทำหน้าที่ทุกๆขณะทำให้มีอารมณ์ปรากฏ ต่อนามธรรมนั้น ไม่มีนามธรรม ไม่มีอะไรปรากฏเลย แต่ทุกขณะมีอารมณ์ปรากฏเพราะว่าทุกขณะนามธรรมเกิดขึ้นทำหน้าที่ แล้วก็ดับดับไป นามธรรม เมื่อมีอยู่ทุกๆขณะทำหน้าที่รู้ทุกขณะตั้งแต่เกิดมา คือยังไม่เคยอยู่ปราด สภาพรู้นั้น ชินกับสภาพรู้นั้นมากจนกระทั่ง อยากรู้นามธรรมคล้ายๆกับว่าเป็นของแปลกเหลือเกิน อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ไปหาคิดดูแต่เดี๋ยวนี้กำลังทำหน้าที่ กำลังรู้สิ่งที่กำลังปรากฏซึ่งไม่ใช่เราแต่เราคิดว่าเป็นเราคิดว่าเข้าใจแล้ว เมื่อการรู้ในขณะนี้เป็นเรานามธรรมอยู่ที่ไหนก็ต้องหา นี่เรียกว่ามองข้ามจริงๆมองข้ามสิ่งที่ อยู่ใกล้ชิดที่สุดกำลังทำหน้าที่รู้ สีจึงสีจึงปรากฏได้ทำหน้าที่ นามธรรมอีกชนิดหนึ่งทำหน้าที่รู้เสียง ทำให้เสียงปรากฏได้ เสียงจึงปรากฏได้จึงกำลังปรากฏอยู่เดี๋ยวนี้เพราะสภาพรู้มีอยู่ ความจริงไม่ใช่ของไกลหรือว่าของยาก แต่เข้าใจผิด
ครับผมผมก็ว่าผมเข้าใจผิดเพราะว่า
มอง
จะว่าไม่มีก็ไม่ใช่ความจริงมีครับสภาพรู้นี่นะถ้าถ้าเราไม่รู้มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะว่าได้ยินได้ยินต้องมีแน่แต่ว่า มันมันก็แปลกได้ยินก็มีเห็นก็มีนะฮะความจริงเราจะปฏิเสธไม่ได้ว่าสภาพธรรม คิดตามเหตุผลนะมีแน่นอนครับ
ที่หนังสือเล่มนี้ ไม่เกิดความรู้สึกที่หนังสือว่ามีนิ้วกำลังจับเราอยู่ เพราะว่ามีมีแต่รูปธรรมนามธรรมไม่เกิดที่หนังสือ หนังสือไม่รู้สึกอะไรไม่เห็นอะไรไม่ได้ยินอะไร ไม่รู้เรื่อง เป็นรูปธรรมล้วนๆแต่ละอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แต่เดี๋ยวนี้ สภาพธรรมกำลังปรากฏอยู่ เพราะว่าไม่มีรูปธรรมอย่างเดียว ที่ สิ่งที่เรายึดถือว่าเป็นเรา มีนามธรรมด้วย จึงมีอารมณ์ต่างๆกำลังปรากฏอยู่
ครับเพราะถ้าคิดตามเหตุผลมันมีครับ ถ้าคิดตามเหตุผลนะฮะผมผมผมเข้าใจเรื่องตามเหตุตามผลว่าว่ามี แต่ว่าต้องมาคิดซะก่อนมันถึงจะเข้าใจครับ
แน่นอนโยม แน่นอนไม่คิดแล้วก็จะเจริญสติปัฏฐานไม่ได้ต้องเป็นผู้คิด ไม่ทราบว่าในห้องนี้มีใครไม่ไม่เป็นผู้คิด เคยไม่คิดบ้างไหม อาจจะคิดว่าบางทีไม่คิด แต่หายากขณะที่ไม่คิด คิดตลอดเรื่อยๆแต่คิดถูกหรือคิดผิด เมื่อคิดไม่ถูก ก็เจริญสติปัฏฐานไม่ได้สติปัฏฐานอาศัยคิดถูก คิดถูกในเรื่องหลายๆเรื่องแต่โดยเฉพาะเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานต้องคิดถูก ฟังแล้วก็พิจารณาคิดถูก เข้าใจ เข้าใจขั้นคิด และเข้าใจขั้นสูงๆกว่านั้นอีก ไม่ใช่ว่าข้ามขั้นแล้วก็เข้าใจลึกกว่าขั้นนี้คือเข้าใจผิดขั้นคิดแต่เข้าใจถูกขั้นที่สูงกว่านี้คือเจริญสติปัฏฐานอยู่แล้วโดยไม่เคยคิดไม่ต้องคิด หรือว่าคิดผิดด้วย คิดผิดตามปริยัติแต่ปฏิบัติได้ ไม่มีทางเพราะว่าปฏิบัติหมายความว่ายังไงหมายความว่าพิสูจน์ปริยัติ เมื่อกี้นี้โยมบอกว่ารูปธรรมรู้ง่าย ไม่ทราบว่าง่ายจริงๆหรือเปล่า ถ้าปรากฏ ก็รู้ง่ายกว่ารู้ได้ยินเพราะว่าได้ยินไม่ปรากฏ รู้ยากที่สุดเพราะไม่ปรากฏในขณะนั้นที่เสียงกำลังปรากฏ อาจจะเรียกว่าได้ง่ายเพราะปรากฏแต่รู้ถูกหรือผิด หรือรู้มากหรือน้อย รู้ ละเอียดหรือรู้คร่าวๆแล้วแต่ ขณะนี้ไม่มีแค่เสียง สภาพรู้มีด้วย สภาพรู้คือได้ยินในขณะนี้มีอยู่ เสียง มีอยู่ ทั้งสองอย่าง ลักษณะต่างกัน จะรู้เสียงชัด ดูลักษณะของเสียงชัดเจนโดยยังไม่รู้ลักษณะของสภาพรู้เสียงรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ ยิ่งรู้สภาพ ของรูปธรรมตามความเป็นจริงเป็นเหตุปัจจัยทำให้จำเป็นต้องรู้นาม ค่อยๆรู้นามธรรมด้วย รู้นามธรรมดีขึ้นทำให้รู้รูปธรรมดีขึ้นด้วย เพราะว่าสิ่งที่ปรากฏถ้าเป็นรูปธรรม ทำให้เข้าใจว่าไม่ใช่นามธรรมอย่างไร ถ้า ยกตัวอย่างที่ ในขณะนี้ สิ่งที่ท่านเห็นเดี๋ยวนี้เป็นอะไร เป็นสีใช่ไหม แต่ปกติธรรมดาธรรมดา เห็นแล้วก็คิด รู้ว่าเป็นคน เป็นพระเป็นโยมเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง แล้วก็ดูแล้วรู้สึกว่าเขากำลังคิดร้ายด้วยหรือว่าเขากำลังคิดดี ก็พอจะรู้ได้ใช่ไหม ดูแล้วก็นึกทันทีได้ว่าเขามีอารมณ์ดีมีอารมณ์ไม่ดีหรืออย่างไรพอจะนึกได้ใช่เปล่า ถ้ายิ้มก็คงมีอารมณ์ดี ถ้า หน้า ก็ได้ก็ ในขณะนั้นคงมีอารมณ์เสีย และขณะนั้นเชื่อว่า สิ่งที่กำลังปรากฏทางตานั้น เป็นสภาพรู้หรือเปล่าคือ บอกว่าเขาโกรธ ดูแล้วก็คิดว่าเขาโกรธ อะไรโกรธสีโกรธหรือเปล่า สีทำหน้าที่โกรธไม่ได้ แต่ในขณะนั้น คงคิดว่าสิ่งที่เราเห็นนั้น คือ โกรธเราหรือโกรธคนอื่นก็แล้วแต่สิ่งที่ปรากฏทางตาโกรธ แต่สิ่งที่ปรากฏทางตาเป็นสีสีไม่ใช่โกรธ โกรธเป็นนามธรรม ไม่ใช่รูปธรรม เรานึกถึงความโกรธได้แต่ความโกรธของผู้นั้นไม่ได้ปรากฏทางตา เป็นนามธรรมแยกออกจากสีที่ปรากฏทางตา ไม่มีใครเห็นโกรธได้ ไม่มีใครเห็นความพอใจได้ จะเห็นเมื่อไหร่ก็ต้องเห็นสีอย่างเดียวไม่เห็นอย่างอื่นแต่มักจะคิดว่าเห็นหลายอย่าง และบางทีคิดว่าเห็นนามธรรมด้วยเห็นโกรธเห็นความพอใจเห็นเห็นหลายอย่างเห็นปัญญาของเขา อะไรแล้วแต่ บางที อาจจะทำให้เข้าใจได้ว่านามธรรมกับรูปธรรมปะปนกันเสมอในความคิดของเรา ปะปนกันละเอียดสักเท่าไหร่ก็เอาไว้ก่อนเพราะว่าบางทียกตัวอย่างยากหน่อย หมายความว่าถ้ารูปธรรมรูปธรรมเป็นอารมณ์ในขณะนั้นปัญญาไม่หลงเข้าใจผิดว่ามีอย่างอื่นๆในรูปธรรมนั้นคือถ้าสีปรากฏปัญญาสามารถรู้สี ตามความเป็นจริง ว่าสีนั้นไม่ใช่อย่างอื่นนอกจากสีไม่ปะปนกับอะไรอย่างอื่น ถ้าเราคิดว่าสีเป็นคนแล้วก็เราคิดว่าคนเป็นสิ่งที่รู้อย่างนี้รู้อย่างนั้น ก็ถือว่าเราคิดว่าสีทำหน้าที่รู้ได้ แต่สีทำหน้าที่รู้ไม่ได้ เป็นรูปธรรมรูปธรรมไม่รู้อะไรเลยปรากฏทางตา เมื่อรู้สีตามความเป็นจริงในขณะนั้น ไม่คิดว่าในสีนั้นมีอย่างอื่นนอกจากสี สิ่งที่เคยคิดว่ารวมกับสีในขณะนั้นไม่คิดผิดว่ามีอะไรรวมกับสี สิ่งที่ปรากฏนั้นไม่ได้เป็นอย่างอื่นนอกจากสี สีนั้นไม่ได้เป็นคน ซึ่งเดินได้ ซึ่งพูดได้ ซึ่งคิดได้ ซึ่งโกรธได้ พอใจได้ สีต้องเป็นสี แยกออกจากอย่างอื่นๆที่ความเข้าใจผิดมักจะคิดว่ามีอยู่ในสีนั้น หรือว่าเป็นสีนั้น บางทีคิดว่าสีเป็นสิ่งที่ มันก็ไม่ได้เป็น คิดว่าสีเป็นคน เป็นต้น สีเป็นสัตว์ สีเป็นสี สีไม่เป็นสัตว์ หรือเป็นบุคคล บางทีคิดว่าในสีนั้นมีคน นี่คิดผิดอีกอย่างหนึ่ง บางทีคิดว่าสีมีอยู่ในคน ซึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งต่างหาก เข้าใจผิดหลายอย่าง แต่สรุปคือ เอาหลายอย่างมารวมกัน หรือให้เป็นหนึ่ง แต่ไม่ได้เป็นหนึ่ง สีเป็นสีอย่างเดียว ไม่มีอะไรอย่างอื่นในสี ไม่มีรูปธรรมอย่างอื่นในสี จับสีได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าสภาพแข็งไม่มีอยู่ในสภาพสี เป็นคนละอย่าง ปรากฏคนละทาง ต้องแยกรูปออกจากรูปด้วย ไม่ใช่รูปออกจากนามอย่างเดียว ถ้ายังคิดว่าสามารถที่จะจับสีได้ ก็ผิดทีเดียว สิ่งที่ปรากฏทางกายเมื่อหยิบหนังสือขึ้นมา ไม่ใช่สี ถ้าบางทีคิดว่ามีนามด้วย บางทีคิดว่านิ้วของเราสามารถรู้สึกอะไรได้ แต่นิ้วของเราเป็นรูปธรรมต่างๆชนิดล้วนๆไม่มีนามธรรมเลย ในรูปธรรมนั้น ในขณะที่ รู้สึกตรงนี้ไม่ใช่นิ้วรู้สึก ไม่ใช่รูปธรรมสิ่งที่เราเห็นนั้นรู้สึก แต่เป็นสภาพรู้ ซึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่ง ไม่มีใครเห็นได้ เกิดขึ้นตรงนี้แต่ ไม่ใช่รูปธรรม ที่เรายึดถือว่าเป็นนิ้วของเรา ต้องแยกรูปออกจากรูป นามออกจากนาม แล้วก็รูปออกจากนาม นามออกจากรูป ที่สติเกิดแล้วก็ปัญญาศึกษาลักษณะที่ปรากฏ ขณะนั้นเรียกว่าแยกแล้วได้ อาจจะได้ แต่ไม่ชัด เพราะว่าปัญญายังอ่อนๆ เริ่มที่จะฝึกแยก โดยรู้สิ่งเดียวสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้ ก็แยกแล้วใช่ไหม ความจริงไม่ต้องแยก เพราะว่ามันก็แยกอยู่แล้ว มันสีไม่ได้เป็นการเห็น การเห็นไม่ได้เป็นสี แต่เราไม่รู้แต่ละลักษณะตามความเป็นจริง เมื่อรู้แต่ละลักษณะตามความเป็นจริงก็ไม่เอารวมมาเป็น อย่างอื่นๆ
รูปลักษณะที่รู้แต่นาม
รู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้ ลักษณะเดียว รู้สีตรงสี ไม่ใช่กำลังรู้คนนั่นไม่ใช่สติปัฏฐาน ไม่ใช่รู้สีที่เป็นกลมๆเมื่อคิดว่าสีเป็นกลมๆก็ไม่ได้รู้ตรงสี ไม่รู้เสียงที่เป็นเสียงหมา เพราะว่าไม่ตรงเสียงที่เป็นเสียงไม่มีหมาในเสียง ต้องตรงลักษณะ จึงจะแยกให้ชัดได้ต่อมา ไม่สนใจในอย่างอื่นๆขณะที่สติเกิดรู้ทางตา ไม่สนใจในอย่างอื่นทิ้งหมด ทิ้งนามธรรมที่เป็นสภาพรู้ทิ้งแข็งทิ้งเย็นทิ้งเสียง รู้ศึกษา เฉพาะสีที่ปรากฏทางตาทางเดียว
การที่ว่าแยกรูปแยกนามนั่นนะครับผมเข้าใจว่า เมื่อขณะที่พิจารณารูปไปเรื่อยๆจนกระทั่งรู้ชัดว่า รูปเนี่ยเป็นรูปนะฮะ เมื่อรู้ชัดว่าเป็นรูปเนี่ยเป็นรูปรูปนามเนี่ยมันเกิดขึ้นกันแล้วก็ในเมื่อรู้ชัดว่ารูปนี้เป็นรูปรูปนี้ไม่ใช่นาม เพราะฉะนั้น ในเมื่อรู้ชัดอย่างนี้แล้วขณะนั้น เห็นรูป ก็ไม่ได้เข้าใจผิดว่ารูปนั้นเป็นนามและเมื่อเห็นนามก็ไม่ได้เข้าใจผิดว่านามนั้นเป็นรูปและเมื่อปัญญารู้อย่างนี้แล้วก็ชื่อว่าแยกรูปแยกนามใช่ไหมครับ ชื่อว่าแยกรูปแยกนามแล้วใช่ไหมครับ
เหมือนกัน ไม่มีนามในรูปไม่มีรูปในนาม แต่รู้หรือยัง วันนี้ จุดประสงค์ของอาตมาที่ลงมาวันนี้ไม่ใช่วันต่อต่อมาเพราะว่า ต้องการฟังโยมสุจินต์บรรยายเรื่องการเจริญสติปัฏฐานถ้าอาตมาไม่เลิก ก็จะ อาจจะผิดหวัง
ก็มีวันหนึ่งที่รู้สึกสติเกิดเองเกิดเองโดยไม่ต้องตั้งใจอะไรเลย
อืม ที่รู้สึกอย่างนั้นไม่ต้องไปปฏิบัติ
ใช่ ไม่ต้องไปปฏิบัติ
ตอนนั้นสติรู้อะไร
ก็ค่อยๆรู้อะไรที่กำลัง เช่นกำลังคิดหรือกำลังอยากหรือกำลังเดินอะไรก็ได้
อืมอืม